ปัจจุบันการเติบโตของสหพันธรัฐรัสเซียถือว่ามีการเติบโตที่อยู่ในเกณฑ์ดี การขยายตัวเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 3-4% ของ GDP ปัญหาการเมืองคลี่คลาย อัตราการเติบโตของผลผลิตอยู่ในอันดับ 4 รองจากจีน อินเดีย และเยอรมัน จนสามารถสร้างให้เป็นตลาดส่งออกอันดับหนึ่งของไทยในยุโรปตะวันออก สามารถสร้างมูลค่าระหว่างกันในปี 2555 ได้สูงถึง 4,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ พร้อมตั้งเป้าเป็น 10,000 ล้านดอลลาร์ในอีก 3 ปีข้างหน้าดังนั้นจึงเป็นโอกาสดีที่นักธุรกิจไทยจะเข้าไปหาโอกาสในการทำธุรกิจกับสหพันธรัฐรัสเซีย
ขณะนี้ประเทศเขา เหลือเล็กลงนะครับแล้วก็มีเทคโนโลยีส่วนตัว ของประเทศเขาเองมีความรู้มีองค์ความรู้ของประเทศเองแล้วก็มีทรัพยากรมหาศาลเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการเมืองเรื่องอะไรแล้วปัจจัยเสี่ยงก็ต่ำลงนะครับเพราะฉะนั้นการขยายตัวของ GDP หรือว่าการค้าของเขาเนี่ยในปีหนึ่งเนี่ยครับเติบโตอยู่ประมาณ 3-4% นะครับซึ่งก็เติบโตมาต่อเนื่องนะครับ
สำหรับโอกาสการลงทุนธุรกิจของไทยที่โดดเด่น คือธุรกิจการท่องเที่ยว ร้านอาหารไทย สปา นวดแผนไทย โรงแรม บริการซ่อมรถยนต์และอะไหล่ อุตสาหกรรมอาหารสัตว์ และเฟอร์นิเจอร์ แต่นักลงทุนที่จะเข้าไปทำตลาด ต้องศึกษาปัจจัยแวดล้อมเป็นอย่างดี ประเมินปัญหาและอุปสรรคด้านแหล่งเงินทุน การทำธุรกรรมทางการเงิน ภาษาที่ไม่คุ้นเคย
ตอนนี้จะยังลำบากนิดหน่อยสำหรับนักลงทุนไทยก็คือความยังไม่เข้าใจ นะครับแล้วก็ต้องไปเรียนรู้นะครับว่าตลาดรัสเซียเนี่ยอะไรคือได้อะไรคือไม่ได้อะไรต้องทำอะไรไม่ต้องทำนะครับแล้วจะติดต่อกับใครครับแล้วก็เรื่องที่สำคัญอีกอันหนึ่งที่ผมเห็นว่าเป็นอุปสรรคก็คือเรื่องภาษา นะครับเพราะว่าภาษารัสเซียเนี่ยก็ คนไทยเราพูดไม่ได้นะครับ ก็ใช้ภาษาอังกฤษซึ่งภาษาอังกฤษเองอ่ะก็ เขาก็อาจจะไม่ได้เก่งมากนะครับทางเราก็อาจจะไม่ได้เก่งมากเพราะฉะนั้น ความเข้าใจในการทำอะไรเนี่ยก็ต้องดูเรื่องของกฎหมาย นะครับให้มี lawyer หรือ law firm ที่เป็น international ซึ่งจะได้มาดูข้อบทกฎหมายว่า เข้าใจตรงกันไหมลงทุนอย่างนี้แล้วจะเป็นอะไรยังไงนะครับ
ผู้ประกอบการที่สนใจสามารถหาข้อมูลได้จากสภาธุรกิจไทยรัสเซีย สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สถาบันการเงินที่ใช้บริการอยู่ เพื่อเป็นข้อมูลเบื้องต้นในการตัดสินใจเข้าไปลงทุน